โอเคครับต่อไปช่างแมวก็จะมาตวงวัดน้ำมันนะน้ำมัน ที่เรา ซื้อมาเหมือนเป็นแก๊สเลย
มีแก๊สด้วยเหรอ
เป็นเหมือนแก๊สนะครับ
นึกว่าโค้กอีก เสียงฟัด
เทใส่ขวดเหล็กนะครับจะได้วัดง่ายๆ
ว่าแล้วติดไฟ
จะได้ตวงง่ายๆนะครับ
ติดไฟจริงเปล่าจุดดูดิ
ประมาณเท่าไหร่นะกี่ซีซีไม่รู้ ประมาณขีดนี้แล้วกันไม่เกิน2 ขีดเนาะ เพราะฉะนั้น
ต้องเอาอีกขวดไปเนี่ย
ไม่ขวดนี้แหละ โอเค
เอาเมจิกเขียนไว้ก่อนดิ
โอ้ยประมาณไม่เกินแล้ว เราต้องเทเลยอยู่แล้ว เพื่อให้มันดูด ประมาณนี้ไม่เกินนี้
เอา
2 ขีด นี่ น้ำมัน HFC 134A นะครับ Air Pro บอกตัวนี้ จริงๆขวดน่าจะเท่ากันนะเนี่ย ใกล้เคียงนะครับ
ใส่หมดเลย
ใส่อะไรหมด เทไปหมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอากลับ
ตวงดูครับตวงเขาเรียกวิธีตวงพอแล้ว
ตวง
หัวเยอะๆเอาไว้
เยอะครับให้มันเลยก่อนเราใช้แค่2 ขีด มันต้องจุ่มสาย ใช้คนละสีเลยนะครับ น้ำมัน ขาวกับเหลืองนะครับ โอเค นาทีที่สำคัญมาแล้ว เราจะดูด เข้าคอมเพรสเซอร์ ใช้คอมเพรสเซอร์ดูดนะครับ หรือใช้
จะคอมก่อน
จุกเติม อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ช่างแมวชอบให้ เครื่องดูดเองนะครับง่ายกว่า ยังไม่ต้องใส่ไส้ไก่นะครับจุกสอน เสียบคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ก็ยังจะเดินได้นิดหน่อยนะครับ ปั๊มลม ดูดลมเข้าไปนะครับ เสียบไปกัน
มันก็จะดูดเลยอะ ดูไหม ยุบแล้ว
ดูดนะครับดูดนะครับ ดูดนะครับเราเอาสัก2โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ดูดแล้วเข้าแล้วนะครับ ยกสายขึ้นนิดนึงนะครับ
เพื่อให้ของเก่านี่ของมันค้างท่อ
ให้มันเข้าให้หมด
ค้างสาย
โอเค นี่ครับ การเติมอย่างง่ายๆนะครับน้ำมัน เปลี่ยนจาก R600A เป็น 13 CA นี่เหลือก็ เทกลับที่นะครับ อย่างนิ่มนวล ขวดนี้ทิ้งเลยท่าน อย่าเพิ่มใส่น้ำเปล่างานเข้า <laughs> น้ำมันล้วนๆ
คนอื่นจะไปใส่ไม่กล้าใส่อยู่แล้ว
<laughs> มีคนที่ไม่รู้ โอเคนี่ก็ปิดไว้ใช้ตัวอื่นนะ นี่ก็ทิ้ง โอเค
น้ำมันยังมีอยู่เลย ดูใส่
ตัวนี้ เราก็จะ ต้องแวคคัมนะครับแวคคัม ต่อเกะกับ สอนเติมน้ำยานะสอน เดี๋ยวสอนกลับกันนะครับเติมน้ำมันเสร็จแล้ว นะครับอีกอย่างหนึ่งท่อตัวนี้เป็นมีเนียมนะครับเนี่ย ที่ต้องเทเอียงออกนะเป็นมีเนียม จะลำบากในการเชื่อม
เชื่อมยาก
อาจจะทะลุได้นะครับก็คงต้องใช้วิธีของช่างแมวนะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นมีเนียมหมดเลยต้องระวัง จะทำยาก ก็แนะนำให้ ทำเหมือนที่ช่างแมวทำนะครับง่ายสุดแล้ว ยากๆเราไม่ทำนะครับเราทำง่ายๆเน้นง่ายๆเข้าไว้นะครับ โอเคสีเหลือง นะถังน้ำยา สีเหลืองที่ต่อถัง น้ำยาที่ดูดออก สีแดง แดงเข้าท่อโลนะครับโลตัวนี้ สลับนี่กัน ย้ายตำแหน่งนะครับ ยีปิดเอาออกกลับเป็น ไปปิดตัวโลด้านบนนะครับ โลล่างเปิดนะครับ ปิดตัวนี้นะ
ก็จะแวก
ก็จะกลายเป็นเครื่องแวคคัมนะครับ เมื่อกี้ถอดออกเพื่อให้กลายเป็นเครื่องดูดน้ำยาเก็บถัง โอเค เอาละ ตอนนี้ก็ต่อ ท่อไฮ เข้าแวคคัม จะได้ไม่ต้องไล่อากาศนะครับ โอเค เสร็จปั๊บครับ เปิดเกต โอเค ก็เดี๋ยวแวคคัมสัก15 นาที ลองติดตามกันดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ กี่นาทีแล้วท่าน
หก หยุดก่อนก็ได้
หกนะ
แวกนาน
โอเคครับติดตามตอนต่อไปตอนใหม่นะท่าน
ฮะ ทำไมแล้ว
เพราะว่ามันช็อตสำคัญ แค่เท